ว่าเนี่ย ผมซื้อเลยไม่ต้องแกะเท่านี้ได้ไหมคือเขาเรียกว่าซื้อวัดใจ ก็จะซื้อได้ถูก สำหรับคนแม่นๆเนี่ยไม่ต้องแกะก็รู้ว่าแท้หรือเก๊ แต่สำหรับคนที่ ยังไม่ชำนาญการ ถ้าแกะแล้วเนี่ย ดูตั้งใจดูแล้วเนี่ยแน่นอนครับเจ้าของเขาก็จะต้อง นะ เวลาคุณต่อซื้อเนี่ยเจ้าของก็จะต้องรู้ว่าก็แกะแล้วดูแล้วแล้วต่อซื้อก็ต้องเป็นพระแท้ใช่ไหม คุณก็จะต่อราคาถูกไม่ได้ เพื่อนๆจะได้รู้ด้วยว่าเวลาแกะพระเนี่ย ถ้าเป็นเนื้อดินน่ะเนื้อดินน่ะเขาต้องเผาอยู่แล้ว ยังไงก็แก่ง ถ้าเป็นพระเนื้อดินแกะพลาสติกโดยการลนไฟเนี่ยได้เลย แล้วก็ดีที่สุดด้วยนะ นี่พิมพ์ไก่เนี่ย ก็จะอยู่ในชุดพิมพ์ โบราณ นี่ เนี่ยก็จะอยู่ในชุดพิมพ์แรกๆพิมพ์ต้นๆของท่าน แท้ไหมครับเพื่อนๆ
แท้ไหมครับองค์นี้
โอ้ สมราคา นี่ พิมพ์ขี่ไก่ด้วย เป็นสี่เส้นจริงด้วย เป็นสี่เส้นจริงนะ1 2 3 4
แท้ครับอาจารย์
นี่ฮะดูง่ายไหมครับ ก็ ผมได้เขาเรียกนะ ทำตามกติกาคือซื้อมาเท่าไหร่ก็บวกกำไรไปบางๆเมื่อไม่มีใคร ปิดไปก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของผม อันนี้พระ เนี่ย หลวงพ่ออะไรครับ
พระหลวงพ่ออะไรครับองค์นี้
นี่
ขี่ไก่เท่าไร
พ่อปานแพงพิมพ์อะไร
หางพวง
ไม่ใช่
อันนี้หาง5 เส้นครับ
นี่
ใช่ไหมเนี่ย
แพงสุด5 เส้น
ใช่5 เส้น ทำแล้ว40 องค์ โอ้ว้าว องค์นี้เป็นไก่5 เส้นจ้า ไก่แจ้อ้าว ใส่หาเนี่ยพ่อปานพ่อปานถูกต้องครับ พ่อปาน
แกะไม่แกะดี
แกะหรือไม่แกะดีครับพ่อปาน
แกะหรือไม่แกะดี นี่ โอ้แล้วงานเลี่ยมแบบนี้ เข้าใจตรงกัน นะครับสมัยนี้ไม่มีงานเลี่ยมแบบนี้ให้เห็นแล้ว นี่สมัยนี้ไม่มีงานแบบนี้ให้เห็นแล้วครับ
พอปานขี่ไก่5 เส้นแพงสุดนิยมสุดแกะครับสวยครับแกะแกะโอ้โหพี่พิสารบอกไม่ต้องแกะ แกะแพง สวยครับ
โอ้ หน้าแกะนะ
คนเชื่อไหลท่ามอากาศนี่แหละปิดไป3 ล้านเมื่อ2 ปีที่แล้ว ไม่แกะครับ
นี่ แท้ไหมก่อน
องค์นี้แท้ไหมครับ ลงกล้องชมหน่อยครับอาจารย์ แกะชมหน่อยครับอีอยากเห็นชัดๆสบายตาพี่มานพ สวยๆเป็นล้าน
นี่ นะครับ
แท้
แท้คุณดู บัวดิ ใช่ป่ะ บัวเนี่ยคมชัดลึกแบบเนี้ยอันนี้สบายใจได้เลย แล้วพระเขาสมส่วนเห็นไหม
ผิวแบบ ธรรมชาติแท้ทะลุจอแท้ยุคต้นแท้
แต่ที่เราอยากแกะดู นี่เพราะว่าจะได้เห็นผงจะได้เห็นว่าบิ่นกระเทาะหรือเปล่า
ราคาหลายแสนแน่นอน หลักล้านนานแล้วครับ พี่พัชชูชาติบอกหลักล้านครับองค์นี้ อยากเห็นชัดๆได้ครับ แกะครับผงอุดใช่
นี่นะไปเราไปดูผงกันขอคัตเตอร์หน่อย
เก่าแล้ว แท้อันนี้เรื่องจริงเลยเก๊เก่าผมว่าไม่น่ามีอยู่จริงเดี๋ยวนี้มาเล่นตามโอ๊ตบางแพกันเยอะเลยนะครับสวัสดี
นี่
ปิดพอปาน100,000พี่มานะ
หัวขี่ไก่แสนนึงก็ซื้อได้ไหม
โอ้ยยังไม่ได้เส้นหนึ่ง ยังไม่ได้เส้นหนึ่ง โอ้ตัวจริงสวย
อ่ะการแกะกรอบพระก็ง่ายๆถ้าคุณไม่มีอะไรคุณก็เอาคัตเตอร์ง่ายๆแกะ เพราะจริงๆทองก็ไม่ได้แข็งแรงอะไรเท่าไหร่ครับ
โอ้ทองแกะไม่รู้ไม่อยากพูด
นี่ อ้าว ทองแบบนี้นี่สมัยนี้ไม่ทำแล้วนะ เอาละครับเพื่อนๆ
ปิดไม่ต้องแกะ200,000พี่พิเชษบอก โอ้โห รอชมด้านในเลยครับต้องสวยแน่นอน สวยครับ
โอ้นี่เลี่ยมโบราณเลย ถ้าเลี่ยมปิดเทียนแบบนี้เลี่ยมโบราณเลย
โอ้โห
โอ้โหเพื่อนๆนี่
ถ้าไม่แพงมาใครก็อยากได้ขี่ไก่ สมเด็จวัดระฆังองค์ใหญ่งานประกวดพระมีไหมครับ
นะครับ มี เอานี่โอ้โหแบงค์นี่ต้องแกะกันยาวเลยนะ
ใช่พี่
แต่ก็จริงก็ควรแกะ
ต้องแกะมาขนาดนี้แล้วพี่ เปิดประทุนแล้ว ต้องแกะแล้ว
ขอ นี่โชว์คอนเทนต์การแกะพระ ที่หยอดเทียนเลยขอครีมหน่อย
ขอคลีนหน่อยเลี่ยมแบบนี้น่าจะมีปี2530กว่า แกะเลยครับอยากเห็นเนื้อได้ครับพี่
มีครีมมันยาวไหมลูกครีมที่ปากยาว อ่ะวิธีการแกะพระ นี่ที่เลี่ยม
พี่เก่งพี่ทวีคงตั้งกล้องเล็งอยู่ครับ
ต้องดูความสวย ผมบอกว่าตอนแรกที่ผมซื้อมาเนี่ยนะ กติกาผมคือผมต้องเปิด นะบวกกำไรนิดเดียว ทุกอย่างผ่านหน้าไลฟ์หมด หลังจากนั้นเมื่อผมทำตามกติกาแล้ว นี่ นะไม่มีใครปิด ก็จะกลายเป็นสิทธิของผมโดยสมบูรณ์แบบ แล้วก็ ผมซื้อเนี่ย ผมไม่ได้แกะ คุณรู้ไหมครับว่าการซื้อมาไม่แกะเนี่ย มันมีข้อดีและข้อเสียยังไง สำหรับคนที่ดูพระไม่เป็น นะครับ อย่างนี้ก็ต้องใช้ไฟลนมีไฟแช็กไหมลูก สำหรับคนที่ดูพระไม่เป็น อันนี้ต้องใช้ผ้าและใช้จานรอง เพราะเทียนน่ะต้องหยดอยู่แล้วลูก เนี่ยต้องใช้ถ้วยหรืออะไรรองเทียนก่อน เพราะเราจะแกะให้เพื่อนๆได้ดูกัน
อยากดูด้านในเลย
ได้ครับ คือถ้าไม่แกะเนี่ย นะ จะซื้อจะต่อ รองพระเขาได้ถูก ว่าเนี่ย ผมซื้อเลยไม่ต้องแกะเท่านี้ได้ไหมคือเขาเรียกว่าซื้อวัดใจ ก็จะซื้อได้ถูก สำหรับคนแม่นๆเนี่ยไม่ต้องแกะก็รู้ว่าแท้หรือเก๊ แต่สำหรับคนที่ ยังไม่ชำนาญการ ถ้าแกะแล้วเนี่ย ดูตั้งใจดูแล้วเนี่ยแน่นอนครับเจ้าของเขาก็จะต้อง นะ เวลาคุณต่อซื้อเนี่ยเจ้าของก็จะต้องรู้ว่าก็แกะแล้วดูแล้วแล้วต่อซื้อก็ต้องเป็นพระแท้ใช่ไหม คุณก็จะต่อราคาถูกไม่ได้ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะ มี ถ้วยอะไรก็ได้คือถ้วยที่ต้องรองเทียนอ่ะไม่งั้นเทียนจะหยดตรงพื้นนี่
กดได้แล้ว จำเป็นต้องปาดหลังไหมครับจำเป็นต้องปาดหลังไหมครับ
ผมให้ทิกการดูไว้หมดแล้ว ผมได้ให้ทิกการดูไว้หมดแล้ว
มีที่ไหนแกะพระองค์เป็นล้านให้ดู จำช่างเลี่ยมใช้ปืนแก๊สเป่าเทียนใช่ครับพี่
เนี่ยคืออะไรก็ได้ที่เป็นความร้อน แป๊บนึงเดี๋ยวเทียนจะหยดเลอะพื้นไงผมต้องเอาถ้วยมาลองเทียน นี่ถามว่าผมซื้อมาราคานี้ได้ที่เขายอมขายผมเพราะผมไม่แกะไง แต่ถ้าแกะเขาไม่ขายผมราคานี้แน่นอน นี่ถ้าแกะเขาไม่ขายผมราคานี้แน่นอน อ่ะนะครับ ต่อไปเหลือขั้นตอนอะไรนะ ฮะ ขั้นตอนอะไรป่ะ
ขั้นตอนอะไร
รอให้เย็นไงครับ
ร้อนเย็น โชว์ skill ขั้นเทพ ร้อน อาจารย์มีพ่อพินมาแบ่งบ้างไหมครับพี่เกรียงไกร
ฮะ ขอกล้องหน่อยแบงค์เลย
พ่อพิน
พ่อพีนวัดอุบล
ใช่
เฮ้ย มันไลฟ์มันปิดมา
ฮะ
ต่อมาตรฐานชุมชน
อะไรนะ
อ๋อ ไม่มีอะไร
อ๋อไม่มี
เราก็คงวิ่ง
นี่
หรือว่าไม่ได้
โอ้เวลาแกะออกมาแล้วนี่โชคดีมีพลาสติกข้างในหนึ่งชั้น
ติดตามครับ FC เซียพี่บอสแวววังเลมอน
ขอบคุณครับ
โอ้โห
แท้ไหม
แพ้
นี่อันนี้แท้แบบสบายๆพี่บอสแบลวังเลมอน ใช่พี่บอสแววนะ นี่วังมะนาวไง
อ๋อ วังเลมอน เข้าใจ เอ้ยสวัสดีพี่สมชายครับพี่สมชายบอกไก่ห่างสี่เส้น
นะฮะ นี่
สวัสดีพี่สมชายครับ
พี่สมชายสวัสดีครับไม่ ได้คุยกันนานเพราะอะไรนะพี่สมชายอาจจะมาดูทุกวันแหละแต่มันยังไม่มีพระถูกใจ แต่ถ้าเป็นหลักยอดนิยมแบบนี้ถูกใจเป็นที่แน่แท้ อ่ะขั้นตอนต่อไปแกะพลาสติก
ไก่สี่เส้น เชียร์พี่สมชายครับเพราะปานหายากมากพิมพ์นี้
อันนี้สบายใจเพราะเป็นอะไรพระเนื้อดิน พระเนื้อดินนี่เผาได้ คุกลักอย่าไปเผานะครับ
ละลายใช่ไหมพี่
ใช่
หนัวไปเรื่อยผมไม่ได้รู้
ถ้าเป็นพี่บอสแวววังมะนาวนี้ต้องเรียนเชิญมาเตะ ทีมอาวุโสให้ ทีมสันขวานสัก หนึ่งรายการครับ
โอ้แน่นอน
หา
แน่นอนจัด นะหลุดเลย
อะไรอ่ะ
ว่าพี่ลนไฟพอดีเป๊ะเลย ออกเลย
เพื่อนๆจะได้รู้ด้วยว่าเวลาแกะพระเนี่ย ถ้าเป็นเนื้อดินน่ะเนื้อดินน่ะเขาต้องเผาอยู่แล้ว ยังไงก็แก่ง ถ้าเป็นพระเนื้อดินแกะพลาสติกโดยการลนไฟเนี่ยได้เลย แล้วก็ดีที่สุดด้วยนะ
ยินดีรับใช้ครับเสีย
จริงเหรอครับ ขอบคุณครับ
พี่บอสแวว
นี่ ถือว่าเป็นข่าวดีกับนะ ทีมฟุตบอล สันขวานซีเนียร์ มี junior มี SK มี senior แล้วเพื่อนๆคิดว่า senior นี่คือ rate อายุเท่าไหร่ ก็ต้องบอกว่าล่าสุดก็นะ U8 ขวบสันขวาน ได้แชมป์มาที่สนามหมอใช้ ให้ทายใคร man of the match ฮะแบงค์
ใครพี่
ไอ้ต้นข้าวไง
อ๋อตัวเล็กอะไอ้ลูกพี่มา ต้นเขาแน่นอน เล่นดีนะเว้ยเด็กคนนี้ ชวนพี่ทวีเตะด้วยครับ พี่ทวี
พี่ทวีเป็นอดีตนักฟุตบอลนะ
ใช่ครับพี่
ใช่ขอครีมตัดเลยลูก
สุด
นี่ก็ตอนนี้ออกจะหมดแล้วเหลือนิดเดียว ก็อย่างว่าครับผู้ชายส่วนมากก็จะชอบเตะฟุตบอล นี่ไม่ใช่แล้วไหม ไม่ใช่โชว์เก่าซะดิบดีพระหัก อ่ะนี่ครับก็เป็นที่เรียบร้อย สำหรับหลวงพ่อปานตรงนี้ นี่พิมพ์ไก่เนี่ยก็จะอยู่ในชุดพิมพ์ โบราณ นี่ เนี่ยก็จะอยู่ในชุดพิมพ์แรกๆพิมพ์ต้นๆของท่าน แถมไหมครับเพื่อนๆ
แท้ไหมครับองค์นี้
โอ้ สมราคา นี่ พิมพ์ขี่ไก่ด้วย เป็นสี่เส้นจริงด้วย เป็นสี่เส้นจริงนะ1 2 3 4
แท้ครับอาจารย์
นี่ฮะดูง่ายไหมครับ
ถูกง่าย แท้ครับแท้ ราคาครับ แท้แบบนี้ชัดเจนตะกรุดการทูบพ่อพินมีประสบการณ์อีกแล้วเด็กเทคนิคฟันกันไม่เข้าใช้การทูบพ่อพินครับ แท้ครับ
ดังอีกแล้ว
โอ้โห
ดังอีกแล้ว
พ่อพินวัดอุบลใช่ครับพี่ดินแบบนี้ยุคต้น
อ่ะวันนี้ได้พ่อปานหนึ่งองค์ นี่ได้พ่อปานหนึ่งองค์